สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารของวงการบันเทิงจีนแล้วก็ การดูซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์จีนเป็นเพื่อนกันนะคะเพิ่งจบไปนะคะสดๆร้อนๆกับเวทีของออสการ์ประเทศจีนค่ะ China Film Golden Rooster นะคะครั้งที่ 37 นะคะไก่ทองคำมาแล้วค่ะ <laughs> สำหรับรายการนี้นะคะบอกเลยโอ้โหมาพร้อมรถทัวร์กันกระหน่ำเลยนะคะเพราะว่าผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะเป็นดาราซึ่งมีอายุน้อยมากๆนะคะซึ่งได้รับเป็นคนแรกเลยค่ะอายุขนาดนี้ประมาณ20กว่าปีเนาะ24ใช่ไหมคะสำหรับน้องหลี่เกิงซีนะคะยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์ทุกเรื่องที่นางเอกนะคะที่ขึ้นมาเป็นตัวแบบแคนดิเดตกันอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าจะตัดสินเนี่ยจริงๆแล้วหวานนะแบบเชียร์คุณหมาลี่นะคะบทของเธอดีมากเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ติดอะไรกับการที่น้องหลี่เกิงซีได้ไปนะคะคือเหมือนกับว่าเหมือนมันเป็นค่านิยมอะไรบางอย่างของจีนไหมอ่ะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นละครหรืออะไรก็ตามนะคะยิ่งจบได้เศร้ามากเท่าไหร่คนร้องไห้ได้มากเท่าไหร่นั่นก็คือเขาประสบความสำเร็จนะคะอย่าง ภาพยนตร์ที่น้องหลี่เกิงซีได้มาเนี่ยได้รางวัลมานะคะแบบร้องไห้แบบโคตรๆทั้งเรื่องเลยค่ะบอกเลยทิชชู่ไอ้ม้วนหนึ่งอาจจะไม่พอนะเพื่อนๆม้วนปกติม้วน standard อาจจะไม่พอคือมันเป็นเรื่องราวของนางเอกแล้วก็พระเอกตัวเอกของเรื่องเนี่ยนะคะเป็นโรคร้ายแรงถึงแม้ว่าจะเป็นคนละโรคแต่ว่าอยู่ในระยะสุดท้ายนะคะเพื่อนๆไปดูกันได้นะคะเรื่องนี้ลงที่ Netflix ด้วยนะคะก็ถ้าสนใจก็ไปลองดูกันนะคะร้องไห้ทั้งเรื่องเลยอะ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ตายแน่นอนตายแน่ๆนะคะเพียงแต่ว่าต้องการจะถ่ายทอดว่าชีวิตหลังจากที่คนเราเนี่ยมันรู้ว่าอีกไม่นานจะต้องตายเนาะการใช้ชีวิตมันต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่ว่าก่อนที่จะปลงได้ก่อนที่จะปล่อยวางได้ขนาดนี้นะคะพวกเขาจะต้องผ่านจุดที่เรียกว่ามือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกคือคนเราความรู้สึกแรกที่เรารู้ว่าเราจะไม่ไหวแล้วอีกไม่นานเราจะต้องลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยความรู้สึกกลัวมันจะต้องมาเป็นอันดับแรกแล้วก็มันขนาดจับอะไรเนี่ยก็หล่นอะคือทุกอย่างอะทุกอย่างเลยอะนะคะมันจะประเดประดังมาเรื่องนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจไปดูกันได้นะคะทีนี้คนที่โดนกล่าวถึงมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วเรียกได้ว่าคนที่เป็น <laughs> ตัวเต็งที่ควรจะได้ด้วยสำหรับรางวัลเนาะอย่างคุณหวังอี้ปอนะคะก็เหมือนกับได้ชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมด้วยนะคะแต่ว่าในครั้งที่37นี้ไม่ได้รับรางวัลไปนะคะแล้วก็มีคุณเจ้าลี่อิงนะคะคุณเจ้าลี่อิงนี้โดนข่าวลือหนักมากเลยนะคะก่อนที่พิธีงานนี้จะเสร็จนะคะคือคุณเจ้าลี่อิงนี้เข้าใน ในเป็นแคนดิเดตนะคะผู้ถูกเสนอชื่อในรางวัลดาราหญิงสมทบยอดเยี่ยมของรายการนี้นะคะในตอนแรกเนาะใครๆก็แบบโอ้ลงข่าวประมาณว่าชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าด้วยความที่จ้าวลี่อิงกวาดรางวัลใหญ่ๆมาแล้วหลายเวทีแบบในปีนี้มาเยอะมากแม้กระทั่งไอ้ The Golden Eagle นะคะเธอก็ได้รางวัลในเวทีนั้นเป็นครั้งที่2ด้วยนะคะซึ่งดาราบางคนยังไม่เคยได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้เฮ้ยรางวัลเนี้ยไอ้รางวัลไก่ทองคำเนี่ยล็อกแน่ๆเลยเดี๋ยวจ้าวลี่อิงก็ต้องขึ้นไปรับรางวัลอีกนะคะแต่ว่าไม่ค่ะเพื่อนๆบอกแล้วนะคะบางทีก็ด่ากันไปช่ำๆก่อนเลยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้กระทบอะไรกับคุณจ้าวลี่อิงหรอกเรื่องโดนด่าเนี่ยเธอแบบเธออยู่มานานนะคะ <laughs> เธออยู่มานานเธอก็ไม่ได้ใส่ใจกับข่าวลือหรืออะไรที่มาโจมตีเธอก่อนที่งานมันจะเสร็จสิ้นแล้วก็พองานเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคนก็มาเขียนถึงเธอในลักษณะที่โอเคมากเลยคือประมาณว่าไม่ได้มีการล็อกรางวัลอะไรไว้นะคะคือคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยเพิ่งจะเดินเข้ามา ในวงการภาพยนตร์แบบเต็มตัวนะคะในช่วงนี้ถึงแม้ว่าแต่ก่อนนั้นจะมีแบบภาพยนตร์แนวจีน costume โบราณที่ว่า Go to the West นะคะที่เป็นพระถังซัมจั๋งที่แสดงคู่กับอดีตสามีนะคะทีนี้พอหลังจากนั้นพอ เวลาผ่านไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นครั้งแรกที่คุณจ้าวลี่อิงเข้ามาในถนนสายของภาพยนตร์แล้วก็กวาดรางวัลมาทั้งสองเรื่องเลยนะคะก็เลยทำให้คนก็ค่อนข้างจะเพ่งเล็งว่าคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมากๆในช่วงแบบเนี่ยช่วง2ปีที่ผ่านมาในงานของภาพยนตร์นะคะแล้วก็กวาดรางวัลมาแล้วในแบบขนาดไปต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเองแล้วก็ที่ฮ่องกงเองคุณจ้าวลี่อิงก็ไปรับรางวัลนะคะเกี่ยวกับไอ้ภาพยนตร์เนี่ยมาแล้วนะคะ ส่วนหวังอี้ป๋อของพวกเรานั้นนะคะได้รับการเสนอชื่อเพราะเขาก็มีผลงานที่แบบ box office ก็ได้เงินเยอะด้วยใช่ไหมล่ะอย่างไรก็ตามเขาก็ยังคงมีอายุน้อยอยู่นะคะในฝ่ายของผู้ชายเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็บอกว่าพลาดครั้งนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าอีกท่านหนึ่งได้นะคะแต่ว่าเป็นเหมือนกับ นิมิตหมายอันดีค่ะเพราะว่าคะแนนนะคะเท่าที่เขาคุยกันก็คือว่าเฉือนกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะก็มีโอกาสเป็นความหวังในปีต่อไปนะคะที่จะมีการจัดไอ้รางวัลไก่ทองคำอีกเพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องมาเสียใจอะไรนะคะรวมทั้งตัวของนักแสดงเองด้วยทุกสิ่งทุกอย่างคือมันก็อย่างนี้แหละมีคนได้ก็ต้องมีคนไม่ได้นะคะแล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับฝ่ายผลิตอีกนะคะที่จะผลิตผลงานภาพยนตร์ดีๆมาเนี่ยแหละค่ะก็เป็นความหวังของวงการภาพยนตร์จีนนั่นเองนะคะคุณหวังอี้ป๋อนั้นนะคะในปีที่ผ่านมาเขาได้สร้างสรรค์นะคะภาพยนตร์ที่เป็นไอดอลเชิงบวกเป็นตัวละครแบบรุ่นเยาว์ที่สามารถจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับเหล่าบรรดาเด็กเยาวชนรวมทั้งแฟนหนังแห่งยุคนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นหนังที่คุณ หวังอี้ป๋อแสดงนะคะก็จะได้รับเงินค่อนข้างเยอะคือส่วนของ Box Office ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้มีโอกาสประกบกับดารารุ่นพี่ที่เก่งๆด้วยนะคะในปีที่ผ่านๆมาก็ประมาณ 2-3 เรื่องกันเลยทีเดียวนะคะที่ได้แบบว่า on air แบบเรียกว่า on air เรียกว่าออกฉายค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีบางเรื่องก็ไปไกลถึงเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะก็เป็นการคัดเลือกนะคะจากสมาคมของภาพยนตร์จีนเพื่อเอาเรื่องที่โดดเด่นนั้นไปแบบว่าไปแข่งขันในเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศแล้วก็เอาไปฉายที่โน่นอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสอีกก้าวไกลเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยพอคุณหวังอี้ป๋อนั้นไม่ได้รับรางวัลนี้ใช่ไหมก็มีนักข่าวนะคะก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบทุกคนก็คอยสนับสนุนว่าต่อไปนี้นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะที่แบบว่าจะได้เป็นแรงจูงใจให้พัฒนาผลงานให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นขอให้มีความพยายามต่อไปนะคะตราบใดก็ตามที่เขายังคงแบบอันเนี้ยคงแบบสร้างแล้วก็แสดงแบบบทบาทเชิงบวกแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่าดูแล้วมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจนะคะเขานั้นจะต้องได้รับความได้รับรางวัลในที่สุดนะคะทุกคนก็หวังว่าในครั้งต่อไปนั้นถ้ามีผลงานชิ้นเด่นๆนะคะของคุณหวังอี้ปอแล้วจะต้องเป็นหวังอี้ปออย่างแน่นอนนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าแบบตัวของคุณ หวังอี้ป๋อเองนะคะยังเป็นแบบเหมือน ดูถึงผลงานของนักแสดงชายคนอื่นๆที่อายุน้อยๆเงี้ยค่ะให้เขาได้เห็นว่าขนาดคนอายุน้อยๆอย่างคุณหวังอี้ป๋อยังได้เสนอชื่อแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวของ ท่านอื่นๆที่มีโอกาสได้เข้ามาในวงการแวดวงของภาพยนตร์อะไรแบบนี้ควรจะแบบสู้เต็มที่นะจะได้แบบประสบความสำเร็จนะคะได้มีชื่อขึ้นมาประกาศบนเวทีนี้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องราวของมีการสังเกตนะคะคือด้วยความงานนี้มันเปรียบเสมือนออสการ์ของทางจีน budget อะไรต่างๆก็จะเยอะนิดนึงนะคะเขาบอกว่าเทคโนโลยีของกล้องค่ะที่ใช้ในงานนี้นะคะมีความละเอียดสูงมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครผิวไม่ดีดาราคนไหนที่แต่งตัวมาไม่เนียบนะคะเครื่องสำอางไม่เรียบเนียนเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าตายค่ะตายกล้องเพราะว่ากล้องใช้ความละเอียดสูงมากนะคะเขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีแบบพิเศษสูงสุดของระดับความละเอียดของเลนส์ในระดับสูงสุดเลยนะคะก็เขาบอกว่าหน้าดาราบางคนเนี่ยเห็นแม้กระทั่งสิวเซียนนะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มีชมด้วยนะคะว่าผิวของคุณจ้าวลี่อิงนี้สวยมากๆเลยนะคะก็ทะลุเครื่องสำอางลงไปก็ยังคงสวยอยู่นะคะใบหน้าก็มีความแวววาวนั่นเองค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในจุดบางจุดที่เครื่องสำอางนั้นไม่เรียบเนียนนะคะอย่างช่วงข้างๆแก้มที่ใกล้ๆหูอะไรแบบนี้ค่ะรอยต่อเครื่องสำอางนะคะโอ้ยตายตายตายขนาดนั้นกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะพอภาพออกไปแล้วก็ยังมีดาราบางท่านที่แบบโอ้โหได้เห็นกับภาพเหล่านั้นก็รู้สึกตกใจเช่นเดียวกันนะคะอย่าง เดี๋ยวนะไม่เอ่ยชื่อดีกว่าไหมแต่ก็เอาเป็นว่านะคะเขาก็ไปถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นคุณเจ้าลี่อิงคุณหมาลี่คุณจินเฉินคุณเหลียงจิงนะคะคุณเหยียนใครอีกนะหลายคนเลยนะคะคุณเหยียนปิ่งเหยียน คือเหล่านี้รอดนะคะก็คือถึงแม้ว่าเครื่องสำอางจะไม่เรียบเนียนบ้างในบางจุดแต่ว่าผิวดีจริงๆค่ะส่วนสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่นะคะก็จะมีสิวเซียนกันเขาบอกแม้กระทั่งโอ้ยคุณหวังอี้ปอนะคะก็มีหวังอี้ปอนะคะก็มีสิวเซียนจมูกดำด้วยนะคะมีเขาแซวมาในข่าวเนาะโอ้ยตายตายค่ะแล้วก็ยังมีคุณหวังลั่วตันอีกนะคะอายุมากกว่า40ปีแล้วสีผิวเวลาออกกล้องแล้วก็เห็นได้ว่าโอ้โหค่ะแตกต่างอย่างชัดเจนกับผู้อื่นนะคะแล้วก็มีบางท่านที่แต่งหน้าได้ดีก็คือคุณหุยอิงหงนะคะแต่งหน้าสวยมากได้รับคำชมภายใต้เลนส์ความละเอียดสูงสุดขนาดนี้นะคะขยายแล้วขยายอีกก็ยังไม่เห็นชั้นแตกต่างระหว่างผิวเนื้อกับเครื่องสำอาง <laughs> โอ้ตายค่ะที่จีนเขาทำอะไรกันนี่นะคะแล้วก็ดารานะคะส่องด้วยดาราอาวุโสทั้งหลายไม่ว่าจะคุณฉีเหมยเจี้ยนนะคะแล้วก็คุณซือฉินนะคะก็ไปถ่ายมาเช่นเดียวกันค่ะก็มีออร่าอยู่เนาะ สงสัยไม่กล้าเล่นหรือเปล่าเอ่ยดาราที่เป็นผู้อาวุโสทั้งหลายนะคะละค่ะก็ณจุดนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของงานเนาะกิมมิคต่างๆแล้วก็รางวัลไก่ทองคำก็เห็นเขาทำเป็นตัวไก่เลยนะคะก็น่ารักดีไก่ขายาวเบื้อยเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะก่อนจบนะคะก็ด้วยความที่ลงแหมภาพปกขนาดนี้แล้ว ปกก็ชงมาขนาดนี้แล้วนะคะคุณเจ้าลี่อิงแล้วก็คุณหวังอี้ป๋อนะคะสองคนนี้หลายๆท่านเนี่ยบางคนก็ยังคงต่อเรืออยู่นะคะเพื่อนๆค่ะอย่าไปแบบว่าทะเลาะกันนะบอกเลยคู่นี้นะคะคือถ้าด้วยตามธรรมชาติเนี่ยคุณเจ้าลี่อิงนะคะแสดงละครกับใครอ่ะเธอเป็นคนที่มีเคมีสาธารณะมากๆค่ะแล้วก็รุ่นน้องนะคะที่เคยแบบร่วมงานกับเธอแม้กระทั่งไปวาไรตี้เฉยๆอย่างคริสวูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังสนิทกับคุณเจ้าลี่อิงมากเลยคุณเจ้าลี่อิงเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะเธอนิสัยไม่ค่อยเรื่องมากแล้วก็นิสัยคล้ายๆผู้ชายแล้วก็เวลาทำงานก็จะตั้งใจอย่างจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะนิสัยที่แบบว่าคนจะรักเธออะคนที่ทำงานกับเธอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในกรณีของหวังอี้ป๋ออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนกับแบบเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันมากๆนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆอาจจะแบบดูข่าวลือมามากมายอะไรเงี้ยประมาณมันก็จะมีข่าวเฟกๆออกมาว่าพวกเขานั้นได้รับการสงสัยว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่าพวกเขานั้นแบบเนี่ยเคยแบบทานอาหารในช้อนเดียวกันซึ่งแบบปกติแล้ว คือ ปกติแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นคุณเจ้าลี่อิงเองอะโอเคแบบลักษณะนิสัยเธอลุยๆนะคะเธอไม่ค่อยจะแบบอะไรเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับคุณหวังอี้ป๋อเนี่ยเขาเป็นคนแบบโอ้ค่อนข้าง strict เขาเป็นคนค่อนข้างจะแบบ perfectionist นะคะแต่ว่ามีหลายพฤติกรรมที่เขามักจะทำแตกต่างจากคุณเจ้าลี่อิงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการจับมืออะไรเงี้ยคือคุณหวังอี้ป๋อจับมือเจเจนะคะจับมือเจียเจียเนี่ยลี่อิงได้แบบสนิทใจคู่เนี้ย ส่วนคนอื่นนั้นอาจจะเอามือไปแบบว่าแค่กำมือแล้วก็สัมผัสอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็การที่ทานของหวานช้อนเดียวกันบ้างแล้วก็การที่เห็น มีสร้อยที่เป็นเหมือนรูปกระดูกนะคะที่ใส่คืออาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะของคุณหวังอี้ปอที่ชอบใส่สร้อยเส้นนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆมันก็เหมือนกับเหล่าบรรดาแบบ คนในวงการบันเทิงที่เขาถ่ายทำซีรีส์ด้วยกันมีงานด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะก็เกิดความสนิทสนมแล้วก็บทของพระเอกนางเอกกับนางโจรเนี่ยคือมันก็มีความแบบต้องผจญภัยไปในป่าต้องผจญภัยไปเจอกับผู้ร้ายไปด้วยกันน่ะสองคนน่ะพระเอกกับนางเอกเพราะฉะนั้นแล้วฉากมันเยอะนะคะไม่มีอะไรเลยถ้าเพื่อนๆไปดูนะคะนางเอกเนี่ยอย่างคุณเจ้าลี่อิงเนี่ยตอนเธอถ่ายทำซีรีส์กับคุณเฉินเหวยถิงอ่ะโอ้ยเพื่อนๆขาเคมีโคตรจะดีงามเลยนะคะทั้งนอกจอในจอค่ะคุณแม่ของคุณเฉินเหวยถิงถึงกับเอ่ยปากเลยนะคะว่าโอ้โหชอบรักคุณเจ้าลี่อิงมากๆนะคะอันนั้นก็ <laughs> อันนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะก็คือมีแบบการเอาอาหารมาทานด้วยกันด้วยนะคะเอาอาหารมาเผื่อเจ้าลี่อิงด้วยอะไรด้วยนะคะคือมันเป็นแค่ความสัมพันธ์ดีๆในวงการบันเทิงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ดูสิอย่างคุณเจ้าลี่อิงกับคุณหลินเกิงซินเนี่ยเขาก็สนิทกันขนาดไหนนะคะจนกระทั่งคนก็ฟินกันไปสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะคือแบบเคมีมันดีมากเฉยๆแต่จริงๆแล้วทั้งคู่ไม่มีอะไรกันหรอกต่างคนต่างก็มีชีวิตของกันและกันนะคะอย่างคุณหวังอี้ป๋อเนี่ยเขาจะไปไหนได้โอ้โหบริษัทเขาต้องดูแลขนาดนั้นเขาเป็นเสมือนตัวทำเงินทำทองนะคะให้กับทางค่ายเลยเพราะฉะนั้นเขากระดิกแทบจะไม่ได้อยู่แล้วงานก็เต็มบอร์ดอยู่แล้วนะคะส่วนคุณเจ้าลี่อิงเองเธอก็โฟกัสกับลูกชายของเธอแล้วก็โฟกัสกับงานที่มีคุณภาพของเธอนะคะมันไม่มีเรื่องราวที่ต้องมาแอบซ่อนความสัมพันธ์อะไรกันนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไปเห็นบางทีก็เสียบรรยากาศเนาะแฟนคลับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ก็มาพยายามที่จะมาด่ากันนะคะ <laughs> มาด่ากันมีหลายแบบก็คือมีแบบว่าพยายามส่งเสริมให้พวกเขารักกันประมาณว่าต้องเป็นจริงแน่ๆกับแบบว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกแล้วก็มาเรียกเจ้าลี่อิงว่าป้าแล้วก็ไม่จริงหรอกมาเรียกหวังอี้ปอว่าไอ้เด็กลิงอะไรแบบนี้นะคะคือด่ากันไปด่ากันมาโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะทางด้านของ หวังอี้ป๋อกับคุณเสี่ยวจ้านเองอ่ะเขาก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้แบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากลุ่มคนที่พยายามจะผลักดันให้ทั้งคู่อ่ะค่ะผู้ชายกับผู้ชายสองคนนี้มาเป็นแฟนกันเขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อจะให้ศิลปินของเขานั้นตายเดี้ยงไปจากวงการบันเทิงหรือไงเอ่ยนะคะวงการบันเทิงจีนมันไม่ได้เขายังไม่ยอมรับเลยชายกับชายแล้วก็ความเป็นเสี่ยวจ้านกับความเป็นหวังอี้ป๋อเนี่ยคือทั้งคู่เป็นผู้ชาย จะชงอะไรกันนะคะ <laughs> คือแบบบางทีก็งงมากเลยกับความคิดนะของแบบเหล่าบรรดาแฟนคลับบางกลุ่มนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่ากันละกันแต่ก็เอาแต่พอดีพอดีเนาะนึกถึงแบบข้อเท็จจริงกันบ้างนะคะเอาละค่ะ เขาเป็นเพื่อนกันได้มีมิตรภาพที่ดีได้เพราะเขาเคยร่วมงานกันสนิทสนมกันแล้วเขาก็อยู่ในวงการเดียวกันนะคะแต่ว่าการมาชงให้เขาจะต้องมีเรื่องส่วนตัวด้วยกันอะไรแบบนี้มันแบบถ้ามันมากเกินไปจนถึงขั้นทะเลาะกันมันก็ทำให้เสียบรรยากาศเนาะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ